เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้อง love ทุกคนไปรู้จักกับ blitzcurler โนหนึ่งซอนนี่ฮึงมิน เอา stat ไปดูเป็นน้ำจิ้มก่อน โอ้โห kicking power เก้าสิบเก้า finishing เก้าสิบเก้า ค่าโค้ง เก้าสิบเก้า yes แหมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าว่า blitzcurler โนหนึ่งเนี่ยมันจะโหดขนาดไหน แล้วเป็นเปาโลมัลดินี่ขึ้นได้สวยมาที่ซอนนี่ซอนนี่หาเหลี่ยมหามุม turn เข้าใน แล้วทับประทัดแล้ว blitz curl โอ้โห มา เห็นข่าวลือเขาว่าบลิสได้สองเท้า ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือข่าวลือ ไหนแรงซอนนี่ turn เข้าใน แล้ว blitz curl ด้วยซ้ายโอ้โห ไหนลองมุมบักเหลี่ยมไกลๆหน่อยสิซอนนี่มาอีกแล้วมาอีกที double touch แล้ว blitz curl อู้ ซอนนี่ซอนนี่เอียงเข้ามุมเก่งมุมเดิม double touch แล้ว blitz curl อู้หูปัดไม่อ้อ ขวาซ้ายลายพอกันพาตินี่ให้มาที่ซอนนี่ซอนนี่เข้าเหลี่ยมซ้ายเอียงเข้าใน double touch แล้ว blitz curl ฮาคิมิแล้วเล่นสั้นไม่ดี เจอซอนนี่พาให้ซอนนี่อย่างนี้ จะเหลือเคียแล้วอู้หู ตอกย้ำมุมเก่งอีกทีด้วยลูกนี้ พาตินี่ให้มาที่ซอนนี่ แล้วซอนนี่ turn เข้าใน double touch แล้ว blitz curl อู้หูหวานจัด